แล้วก็สภาพที่ขึ้นเนินนี่ผมลองกดเร่งนะสามสองหนึ่งไป แรงดิตามปลายความเร็วเนี่ยก็แปดสิบละ เก้าสิบ ร้อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์เหมือนเดิมครับวันนี้พามารู้จักกับรถอีกหนึ่งรุ่นรถจากค่าย เอ็ม จี ครับซึ่งวันนี้ mg พระเอกของผมพามารู้จักเนี่ยเป็นในเวอร์ชั่นรุ่น เอช เอส ต้องบอกว่าในครั้งนี้เป็นการ minor change minor change ใหม่ในรอบประมาณ สอง ปี เปิดตัวแล้วประมาณ สอง ปีในบ้านเรา นี่เป็นในเวอร์ชัน minor change มีการปรับลุคหน้าตาท้ายใหม่ ก็เรียกว่าใหม่หมดนะ ถ้าถ้าดูจริงด้านหน้าด้านหลังเนี่ยให้อรรถรสที่ไม่เหมือนเดิม ค่อนข้างมากนะ ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาดูว่าในการแบ่งรุ่นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับในเรื่องของการแบ่งรุ่น ในการแบ่งรุ่นของ mg HS เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ยสองเวอร์ชันถ้าเราเทียบกันคือเวอร์ชัน I หรือ ไอ ซี อี เครื่องยนต์สันดาปปกติเนี่ยหนึ่งรุ่น และกับอีกหนึ่งรุ่นในรุ่น Plug-in Hybrid หรือ phev ซึ่งทำให้เจ้า เอช เอส เนี่ย มีรถทั้งหมดแล้วจำหน่ายในบ้านเราทั้งหมดเอ่อ ต้องบอกว่าเป็น line up ห้า ห้า รุ่น ห้า เวอร์ชันเพราะว่าในรุ่น phev เนี่ยสองเวอร์ชันและในรุ่น I หรือ ไอ ซี อี เนี่ยอีก สาม เวอร์ชันครับ ซึ่งในรุ่น I หรือรุ่น ไอ ซี อี ครับเครื่องยนต์สันดาปเนี่ย เจ้า เอช เอส เนี่ยแบ่งรุ่นออกเป็นทั้งหมด สาม รุ่น สาม รุ่นแบ่งเป็นตั้งแต่เริ่มต้นได้ C D และ X X นี่คือรุ่นท็อปสุด ในรุ่น C มีราคาจำหน่ายอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น D หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท และสูงสุดครับรุ่นท็อปหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งพระเอกที่ผมพาคุณผู้ชมรู้จักวันนี้ ไม่ได้รุ่นท็อปนะ ปกติคุณผู้ชมจะคุ้นว่าผมอาจจะพามารุ่นท็อป เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถ test เนี่ยจะมีรุ่นท็อปเป็นหลัก แต่ครั้งนี้เนี่ย mg มีรถทดสอบเนี่ย ถึง สอง รุ่น คือรุ่น X และรุ่น D แต่วันนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักรุ่นรองท็อปในคันนี้ครับ ในรุ่น D เราจะมาดูว่าเจ้ารุ่น D รุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นกลางสุดของเจ้า mg HS เนี่ย ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยซึ่งจะถูกกว่ารุ่นท็อปเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเนี่ยตีซะ เจ็ดหมื่น บาทในราคาที่ห่างกันเนี่ย ถูกกว่า เจ็ดหมื่น บาท คุ้มไหม หรือเราควรจะขยับไปสู่รุ่นท็อปเลยในราคา เจ็ดหมื่น บาทตรงนี้ หน้าตาเนี่ยเจ้า mg HS ใหม่เนี่ยหลายๆคนรุ่นบอกว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยก็คุ้นเคยกับหน้าตาที่ถือว่าโฉบเฉี่ยว เอกลักษณ์หลายอย่างไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เป็นไฟ แอล อี ดี ที่ใช้งานเนี่ยในการส่องสว่างยามค่ำคืนเนี่ยก็ถือว่าทัศนวิสัยทำได้ดีครับทำได้ดี แต่ต้องบอกว่าอาจจะต้องแลกมาเพราะครั้งนี้เนี่ยไฟมีการแยกชุดไฟใหม่ ไฟสูงไฟต่ำ Daytime Running อยู่ที่ชุดบน ชุดนี้เป็น แอล อี ดี Full System ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมลองกดให้ดูไฟเลี้ยว ซึ่งลองให้เห็นครับว่าเปิดไฟหน้าแล้วเนี่ย ไฟหน้าทำงาน Full แอล อี ดี Daytime Running Light ทำงาน ซึ่งต้องสตาร์ทเครื่อง เพราะทุกครั้งที่เครื่องยนต์ถูกสตาร์ท Engine Start Daytime Running Light ทำงาน ซึ่งชุดไฟนี้แยกส่วนกับด้านล่าง ด้านล่างจะเห็นว่าไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งไฟเลี้ยวถูกแยกโซนมาทำให้เราเห็นว่าชุดไฟหน้าชุดใหม่เนี่ยให้ความโดดเด่นและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องแลกมาครับ แลกมาด้วยอะไร แลกมาด้วยไฟ sequential light ที่เป็นไฟ แอล อี ดี ที่วิ่งจากในออกนอกเนี่ย มันจะไม่มี เพราะว่าไฟมันตั้ง ไฟมันเป็นแนวตั้ง มุมก็จะเปลี่ยนไป บุคลิกหน้าก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งจริงๆชุดไฟหน้าและไฟเลี้ยวชุดนี้เขาทำออกแบบมาให้มันรับกับเจ้ากระจังหน้าใหม่ กระจังหน้าใหม่ที่เป็นทรงจะเรียกว่าอะไรสองสามสี่ จะเป็นอะไรหกหกเหลี่ยมมั้งหกเหลี่ยมมั้งถ้าผมเรียกไม่ผิด ดีไซน์ตรงนี้ครับ เจ้าครีบที่อยู่ข้างในกรอบของกระจังหน้าไฟหน้าเนี่ย ชุดกระจังหน้าเนี่ยรับกับไฟหน้าเนี่ยดูอรรถรสที่ถือว่าโฉบเฉี่ยวแปลกใหม่ ซึ่งจริงๆ ถ้ามองชุดดีไซน์กระจังหน้าเนี่ยเราอาจจะเทียบไปที่เจ้า เอ็ม จี ไฟว์ เอ็ม จี ห้า ซึ่งถือว่าน่าจะคุ้นเคยกับดีไซน์เนี้ยมากับเวอร์ชั่นของ เอ็ม จี ไฟว์ เอ็ม จี ห้า เนี่ยมาแล้วก็มาเป็น mg ในตัว แซด เอส ซึ่ง แซด เอส ก็ใช้ดีไซน์คล้ายๆกันในดีไซน์ของชุดกระจังหน้านี้ โลโก้หน้า mg อยู่ตรงกลางและที่สำคัญครับ มีกล้องหน้า กล้องหน้า Around View ทำงานทันทีที่รถเคลื่อนที่ช้าแล้วก็บอกว่าสามารถเรียกเปิดทำงานตามมุมแสดงมุม Around View และด้านข้าง ในกรณีที่เปิดไฟเลี้ยว แต่วงเล็บครับ เปิดไฟเลี้ยวข้างซ้ายหรือขวาก็ตามที ที่ความเร็วไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากที่ผมได้ลองขับนะ ซึ่งถือว่ามันค่อนข้างจะต่ำนิดนึงอะเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยบางทีเราวิ่งอยู่ประมาณ สิบ สิบห้า แต่ว่าความเร็วช้าๆจะเลี้ยวเนี่ย สิบ บางทีถึงจะทำงาน ซึ่งน่าจะขยับขึ้นมา สิบห้า หรือ ยี่สิบ ก็น่าจะดีนะ ความเร็วมันต่ำไปนิดนึงในการทำงาน อันนี้จากที่ได้ลองใช้นะฮะซึ่งกระจังหน้าใหม่ จุดเด่นที่ทำให้ดีไซน์ของเจ้า mg HS ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเปรี้ยวเฉี่ยวมากขึ้น ซึ่งกระจังหน้าชุดนี้ใช้ทั้ง mg HS ทั้งเวอร์ชันธรรมดาและเวอร์ชัน phev หรือ Plug-in Hybrid ใช้ด้วยกันในชุดนี้ อ่ะ มาดูด้านข้างครับว่าด้านข้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรแตกต่างบ้างในด้านข้างครับ ในด้านข้างครับจุดเด่นและถือว่าเป็นดีไซน์ที่ทำให้เห็นถึงความแตกต่าง น่าจะเป็นน่าจะเป็นมุมเดียวอะผมว่านะน่าจะเป็นมุมเดียวที่เห็นชัดที่สุดเลยในความแตกต่างของเจ้า mg HS HS ในเวอร์ชั่น ธรรมดากับเวอร์ชั่นที่เป็น PHEV ที่พวกนี้เพราะว่า ล้อแม็กครับล้อแม็กในในรุ่นรุ่นกลางเนี่ยต้องบอกรุ่นกลางและรุ่นท็อปของเวอร์ชัน ไอ ซี อี หรือ ไอ เนี่ย เป็นล้อแม็กที่ถือว่าให้ไซส์ที่ใหญ่ไซส์เดียวกับ กับที่ใช้ในเวอร์ชัน PHEV เพราะ PHEV จะเป็น สิบแปด อยู่แล้ว อันเนี้ยให้มาไซส์ใหญ่เลย มากับยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ซึ่งในวันนี้ในตัว ไอ ซี เนี่ยให้มันเป็นของ Goodyear ซึ่งทำให้ล้อชุดนี้มีความโดดเด่นและแตกต่างคือกับล้อลาย ลายเหมือนกังหัน ชุดเบรกดิสเบรกสี่ล้อมีเหมือนกัน ซึ่งนอกนั้นแล้วมุมมองอื่นอาจจะมองแยกยาก ออปชั่นอื่นกระจก มองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีกล้องข้าง อาราวิวมีเหมือนกัน ข้างบนมี มี roof spoiler มีให้เหมือนกัน และสำคัญครับ ถ้ามองมองมองเข้าไปจะเห็นหลังคา panoramic moonroof กุญแจ keyless ควบคุมการเปิดปิดได้ที่ประตูหน้าและฝาท้าย เท่ากับคุมได้ สาม ประตูจาก ห้า ประตู ใช้กดครับล็อกและปลดล็อก ตำแหน่งนี้มี สองฝั่งด้านหลัง ไม่มีตำแหน่งกด ซึ่งถือว่าในออปชันที่ให้มาก็ถือว่าจัดเต็มในระดับหนึ่งเลยครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งผมชอบนะ ตั้งแต่ตั้งแต่เวอร์ชัน เอช เอช เนี่ยเปิดตัวออกมาแล้วก็คือ ถ้าผู้ชมลองสังเกตครับ เปิดประตูมา เขาใช้เขาใช้ประตูเนี่ยครับโอบ รับเก็บตัวธรณีประตูหรือบันไดเนี่ยเก็บไว้โดยใช้ชุดเนี่ยครับ อ้อมลงมาด้านล่างมีคิ้วยาง ซึ่งข้อดีก็คือ เวลาไปลุยมาครับ แล้วเราก้าวขึ้นก้าวลง หยิบขาลงเนี่ย เวลาเราขาโดนตรงนี้ มันไม่เลอะ มันไม่เลอะ ซึ่งในรถทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะค่อนข้างทำประตูธรณีประตูเนี่ยให้มันอยู่ด้านนอก เวลาเปิดเวลาลุยมามันอาจจะเลอะ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีครับของเจ้าการดีไซน์มุมของประตูที่อ้อมลงมาถึงด้านล่าง ตำแหน่งนี้ให้ไม่เลอะครับ เวลาใช้งานเนี่ย อ่ะในเรื่องนี้แล้วเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นหนึ่งจุดครับที่มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมของเจ้า mg HS ในเวอร์ชันนี้ครับ ด้านท้ายครับอย่างที่ผมบอกแล้วคือดีไซน์ที่ถือว่าโฉบเฉี่ยวขึ้นกับไฟท้ายชุดใหม่ ไฟท้ายชุดใหม่ที่เป็น Full แอล อี ดี นะเฉพาะชุดไฟท้ายทั้งหมด Full แอล อี ดี เดี๋ยวผมบอกทำไมถึงเน้นคำนี้ ชุดนี่ครับที่เห็นเนี่ยครับที่เป็น tube วิ่งมาเนี่ยฮะ ตอนนี้ผมเปิดไฟหรี่อยู่ ไฟหรี่ทำงานอยู่ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี เหมือนเดิมทำงานอยู่ ไฟเบรกจะเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นชุดนี้ พอเราเหยียบเบรกเส้นชุดนี้จะติดขึ้นมา ซึ่งถือว่าทำให้ชุดไฟท้ายเนี่ย ไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยว มีความเฉี่ยวมาก ไฟเบรกตรงที่สามด้านบน แอล อี ดี มาเรียกว่าเกือบเรียกว่าเกือบจัดเต็มเลย แต่ที่ผมบอกทักไว้แต่แรกคือ จากการได้ดูก็คือ สิ่งหนึ่งครับ ไฟถอยหลัง ไฟถอยหลังเป็นหลอดธรรมดา <laughs> ไม่ใช่ แอล อี ดี ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไฟทั้งหมดเนี่ยจะเหลือไฟถอยหลังกับไฟส่องป้ายทะเบียนที่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะสำหรับเจ้า mg HS ในครั้งนี้ เจ้า เอช เอช ในครั้งนี้เนี่ย เกือบเกือบจะได้ Full แอล อี ดี แต่ยังขาดนะ ผมบอกเลยว่าขาดขาดไฟถอย ขาดไฟส่องป้ายส่องป้ายทะเบียน ซึ่งในตรงนี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่า รายละเอียดเขาก็เก็บได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ในเรื่องของความโฉบเฉี่ยวของดีไซน์เนี่ยเห็นได้เด่นชัด กล้องราวิว ใต้โลโก้ mg ครับ ในมุมด้านซ้ายนิดนึงจะมีกล้อง กล้องส่องหลังถอยหลังทำงานร่วมกับระบบอาราวิวให้จอ สิบสอง นิ้วข้างในเนี่ยใช้งานถือว่า มุมมองถือว่าชัดเจนนะ กล้องเขาจอข้างในก็คม ถือว่าตอบสนองต่อการใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ ถือว่าทำได้ดีในเรื่องนี้ ออปชั่นทุกอย่างให้มาเกือบครบ แต่สิ่งที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสิ่งที่แตกต่างของเจ้า mg HS เนี่ยในเวอร์ชันรองท็อปกับรุ่นท็อปเนี่ย ในภายนอกเหมือนกันไฟท้ายชุดใหม่ กันชนชุดใหม่ ดีไซน์ใหม่เฉี่ยวเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือ สิ่งที่ต่างคือ เพราะเราเปิดฝาท้าย ต่างครับ ต่างตรงไหนคุณผู้ชมพอมองเห็นไหม มันไม่ใช่ โช้คอัพไฟฟ้า ในเวอร์ชั่นรองท็อปกับรุ่นล่างสุดเริ่มต้น C เนี่ย จะเป็นโช้คอัพแก๊ส แต่ในเวอร์ชั่นท็อปสุด คุณจะได้ชุดฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้า อ่ะเนี่ยแหละครับ สิ่งที่ต่างในในมูลค่าที่เราเสียอีกเจ็ดหมื่นคุณจะได้ความต่างคือได้ฝาท้ายไฟฟ้าชุดนี้มาด้วย ห้องสัมภาระหลังมีพื้นที่พอตัว มีที่ บังสิ่งของเนี่ยมีมาให้ถอดเก็บได้นะ ถอดเก็บได้ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่าในตำแหน่งนี้เบาะทำไมมีระยะเบาะสามารถปรับมุมเอนได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกทีหนึ่งแต่จริงๆออปชันเนี้ยถ้าผู้ชมไปดูในในบททดสอบเก่าของเจ้า เอช เนี่ยในเวอร์ชัน เอช ในเวอร์ชันก่อนที่จะมาใช้เหมือนกันไม่ค่อยต่างในเรื่องนี้ เพราะถือว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่ได้อัปเกรดอะไรใหม่ แต่ผมรีวิวเพิ่มเติมใส่ไว้นิดนึงนะฮะในตรงนี้ที่เก็บของ ข้างล่างมีนิดนึงแต่ก็ ก็ไม่เยอะมีที่ยางอะไหล่นะจะเห็นแล้วจะเห็นว่ามียางอะไหล่ ชุดนี้แต่เป็นยางอะไหล่ต่างไซส์ มีที่เก็บของยางอะไหล่ต่างไซส์นะครับ ไว้สำหรับฉุกเฉินในการพารถไป service เท่านั้นไม่ได้ใช้ตลอดนะเพราะยางอะไหล่ไม่ใช่ไซส์เดียวกับรถที่ใช้อยู่นะอ่ะนี่คือสิ่งที่ มีให้ออปชันเห็นไหมเก็บดีนะ ที่ที่เก็บของครับพอเราลงมาเนี่ยมีตำแหน่งมีตัวล็อก ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดให้ออปชันที่ถือว่าใช้ได้ ไฟห้องโดยสารห้องสัมภาระหลังเป็นไฟ แอล อี ดี มีมาให้ อันนี้คือออปชันที่มี นี่แหละครับในพื้นที่ถือว่า สะดวกตอบโจทย์บรรทุกของก็ได้ดีในระดับหนึ่งเลย กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ สอง ใบใส่ได้อย่างสบายเหลือๆและยิ่งมีพื้นที่ด้านบนถอดเจ้าชุดแผ่นบันนี้บังนี้ออกเนี่ยเก็บของได้มากขึ้น พับเบาะราบเบาะแยกพับ หกสิบ สี่สิบ เป็นออปชันที่ถือว่ามีให้ในรถแบบเขาเรียกรถแบบ เอส ยู วี แบบนี้เนี่ย ความอเนกประสงค์ทำได้ดีนะฮะแต่ออปชันอย่าลืมนะ โช้คไฟฟ้าไม่มีในเวอร์ชันนี้ต้องไปในเวอร์ชันท็อปถึงจะมีโช้คไฟฟ้าอ่ะไปดู ภายในห้องโดยสารกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปดูลองขับนิดนึงว่า เหมือนเดิมไหมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ให้การขับเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนเดิมไหมกับแล้ว minor change มีอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวไปลองครับ ภายในห้องโดยสารครับ ต้องบอกว่าความสุขสบายทำได้ดี ดีไซน์ของเบาะถือว่าเจ้า mg HS เนี่ยต้องบอกว่า H เนี่ยเป็นดีไซน์เบาะที่โดดเด่นและสปอร์ต ผมว่าสไตล์เบาะเนี่ยเป็นยุโรปจ๋าเลยแหละ ต้องพูดคำนี้กับการใช้เบาะสีดำเดินด้ายแดง ในเรื่องของออปชันด้านหลังมีช่องแอร์ให้ มีที่ต่อ ยู เอส บี Type A สองช่องให้ในด้านหลัง มีที่วางแก้วนะครับ มีดีไซน์นะ ตัด trim อลูมิเนียมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ที่วางแก้วธรรมดา มีตัด trim ด้วยนะมาดูเนี่ยวางใส่ขวดน้ำ สบายๆได้ ได้มีที่เก็บของแยกกันหา ออปชั่นดีนะเนี่ยดูนะ รถ ในเวอร์ชันนี้ในราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน ถือว่าเขาให้ออปชั่นได้ ดีมาก ที่สำคัญคือนอกจากช่องแอร์เบาะกว้างขวางมุมของการนั่งก็ถือว่าสบายในระดับที่มี legroom ผมปรับเบาะนั่งผมนั่งสบายยังมี legroom ระดับสามนิ้วเหลือๆธรรมดา หลังคาศีรษะก็ห่างเพดาน ที่สำคัญข้างบนครับที่ผมบอกว่า เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นหลังคา panoramic แต่ตอนนี้เป็นผ้าที่เขาบังเอาไว้นะฮะซึ่งเราสามารถเปิดได้ ไฟฟ้า one touch เปิดเจ้า panoramic moonroof ข้างบนทำให้เห็นเขาเรียกว่า บรรยากาศข้างบนที่มากขึ้นแต่คันนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าสีมันทึบๆนะ ต้องบอกว่าทาง เอ็ม จี เขาติดฟิล์มมาเขาติดฟิล์มตัว moonroof เนี่ยเพิ่มเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีการติดฟิล์มรถรอบคันแล้วเขาติด moonroof ด้วยซึ่งเปิดรับลม แยก แยกกันเมื่อกี้เปิดแค่ม่านบังแสง ตอนนี้เราเปิดรับสายลมแสงแดด นี่คือออปชันที่มีของเจ้า mg HS เนี่ยต้องบอกว่าในรุ่นตั้งแต่คราวที่แล้วในรุ่นก่อนเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นแล้ว ในการ minor change มาออปชันก็ยังให้จัดเต็มขึ้น ต้องบอกงั้นครับ กับราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับ mg HS ในเวอร์ชันรุ่น รองท็อปอ่ะถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้าแล้วไปลองขับกันเลยดีกว่าว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าเจ้า เจ้าเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ในเวอร์ชัน พี เอช อี วี ที่มีแรงม้าระดับ สองร้อย กว่าๆเกือบ สามร้อย ตัวเนี่ย แต่ก็ต้องบอกว่า จากการได้ลองขับมาแล้ว เครื่องยนต์จี๊ดโดนใจนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าโดนใจกันไหน เดี๋ยวไปเล่าตอนนั้นกัน ไปครับ
เรามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนหน้าครับ ตอนหน้าเนี่ยเราจะพาดูในรายละเอียดที่มีความเปลี่ยนแปลงของเจ้า mg HS ตัวใหม่เนี่ย ต้องบอกว่าเบาะเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกแล้วเบาะดีไซน์สปอร์ตแล้วก็ดูดูพรีเมียมดู luxury จากการใช้วัสดุหุ้มหนัง นะครับหุ้มหนังเดินด้ายแดงสำหรับในเวอร์ชันนี้ แต่ถ้าเป็นสีขาวจะได้เบาะสีขาวด้วยนะฮะอันนั้นจะเป็นอีกสีหนึ่งแต่ผมว่าอย่างเงี้ยถูกใจแล้วกับสีเบาะสีดำมันดูแลรักษาง่ายนะฮะและภายในดำด้านบนก็จะ trim ดำถือว่า ให้รายละเอียดที่ดีนะฮะกระจกมองหลังเนี่ยก็ถือว่าเกือบเกือบจะเต็มขอบเลยเนี่ยมันดีไซน์ของกระจกมันจะดูเป็น เป็นเป็นงาน art นิดหนึ่งระหว่างนั้น และเป็นตัดแสง auto นี่ให้มา option ถือว่าครบ สิ่งที่ต่างต้องบอกสิ่งที่ต่างครับในเวอร์ชัน รุ่นรองท็อปเนี่ยสิ่งที่ต่างคือหน้าจอมาตรวัด หน้าจอมาตรวัดของเจ้า mg HS เนี่ย HS เนี่ยต้องบอกว่าในตัวรองท็อปเนี่ยจะได้จอ เจ็ด นิ้ว จอมาตรวัดเป็นเจ็ดนิ้ว จอตรงนี้จอ multifunction ตรงกลางจะเป็น สิบสอง นิ้วเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปหรือรุ่น พี เอช อี วี หรือ Plug-in Hybrid เนี่ยคุณจะได้จอชุดนี้เป็น สิบสอง นิ้วด้วย ซึ่งความต่างก็คือในจอชุด สิบสอง เนี่ยมันจะสามารถใช้ฟังก์ชันใหม่ที่เรียกว่า เอ อาร์ Navigator ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง เครื่องกลางเนี่ยเรามาตั้ง เอ อาร์ Navigator ได้ ก็จะเข้า Navi ของระบบเนี่ยครับ เวลาเราเปิดมันจะใช้กล้องกล้องที่อยู่ด้านหลังกระจกตรงนี้ในตำแหน่งนี้ที่สองด้านหน้าเนี่ยเวลามีสัญสัญลักษณ์หรือนำทางบอกว่ากรุณาเลี้ยวขวาก็จะมีรูปภาพ เอ อาร์ Navigator บอกข้างหน้าแล้วก็มีลูกศรชี้ทางขวา แต่ ในรุ่นรองท็อปจะทำงานที่จอกลางเท่านั้น แต่ถ้าในรุ่นท็อปหรือในรุ่น พี เอช อี วี Option เนี้ยเจ้า เอ ไอ เอ อาร์ Navigator เนี่ยจะทำงานที่จอมาตรวัดตรงนี้ ซึ่งจะบอกที่มาตรวัดเลย และตัวนี้ก็จะบอกเป็น map แผนที่ปกติ นี่คือจุดที่ที่เขามี option เพิ่มมาจุดเด่นของในเวอร์ชันนี้ ก็เรียกว่าเป็นรายละเอียดดีกว่า ถ้าในรุ่นรองคุณจะไม่ได้จอมาตรวัด สิบสอง นิ้ว ได้จอมาตรวัด เจ็ด นิ้ว ก็จะต้องย้ายไปบอก ที่ จอกลางนะฮะอ่ะนี่คือความต่าง ในการในการใช้งานเนี่ย เรารู้สึกว่าโดยส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่า มันใช้ยากนิดนึงในขณะขับรถ ต้องบอกงั้น มันดูทันสมัยครับ ทุกอย่างคุมที่จอหมด แต่ บางครั้งพอมันเป็นรวมที่จอเนี่ย มันไม่ได้มีอ่าเขาเรียกว่า โหมดฟังก์ชันของปุ่มแยกกันเลยเนี่ย บางครั้งในการใช้งานในการขับขี่เนี่ย มันอาจจะ มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกนิดนึง แต่ในเรื่องความทันสมัย ความโฉบเฉี่ยว ความ ล้ำ อันนี้คะแนนเต็มในมุมนั้นนะครับ อ่ะ อีกเรื่องเรื่องสำคัญคือในเรื่องของอ่าเขาเรียกสมรรถนะ ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ย คุณผู้ชมจะรู้สึกเหมือนผมได้เลยว่าเจ้าทั้ง mg HS เนี่ยถ้าลองมาสัมผัสในการนั่งอยู่ในห้องโดยสารตอนหน้าอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย พลังแรงม้าเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียงพ่วงด้วยระบบ turbocharger เนี่ยให้กำลังที่มากถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองแรงม้าเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองแรงม้าที่ ที่ถือว่าตอบโจทย์ตอบสนองได้ไว แรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตันเนี่ย ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับต้องบอกงั้นตัวเลขอาจจะไม่ได้สูงมากนะสองร้อยห้าสิบอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขที่สูงมากแต่มีให้ใช้ตั้งแต่รอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบจนไล่ยาว flat torque ไปจนถึง สี่พัน รอบเนี่ย ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีถึงแม้อาจจะไม่เท่าเจ้าใน อ่า mg HS เนี่ยในรุ่น phev เนี่ยซึ่ง HS ตัวนั้นเนี่ยจะมีแรงม้าที่มากถึงสองร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเพราะว่ามีมอเตอร์ที่มีม้ามากของมอเตอร์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองตัวเนี่ยมาบวกเพิ่มบวกกับแรงบิดที่มีมากถึงสี่ร้อยแปดสิบนิวตันเนี่ย ฉะนั้นแล้วในรุ่น Plug-in Hybrid phev เนี่ย อัตราเร่งน่าจะดีกว่ามากเดี๋ยวไว้เดี๋ยวพาผู้ชมมารู้จักอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ในเวอร์ชันของเครื่องยนต์ ไอ ซี อี หรือ ไอ เนี่ย สมรรถนะเนี่ยต้องบอกเลยผมตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบเนี่ยในลอยๆอยู่เกียร์อัตโนมัติเกียร์ D ธรรมดานะครับ เราเห็นว่าหน้าจอมี Eco Mode ทำงาน แล้วก็สภาพที่ขึ้นเนินนิดๆผมลองกดเร่งนะสาม สอง หนึ่งไป แรงดึง ดูแรงดึงครับการไต่ความเร็วเลยครับแปดสิบละ เก้าสิบ ร้อยเมื่อกี้จาก สี่สิบเก้า ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วขึ้นร้อย ในในมุมที่แบบขึ้นเนินนิดๆด้วยจะเห็นเลยว่า สมรรถนะการตอบสนองถือว่าเครื่องยนต์ตัวนี้พละกำลังเนี่ยมีมากแล้วก็ตอบสนองได้ดีในเครื่องยนต์แค่พันห้าร้อยพันห้าร้อยเทอร์โบแต่ ต้องบอกว่า ระบบในการตอบสนองในการสนองคันเร่งนะเพราะว่าคันนี้ไม่มี driving mode ต้องเป็นรุ่นท็อปถึงจะมี driving mode มี sport mode ให้เลือกตัวนี้เลือกไม่ได้นะ ไม่มีให้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการตอบสนองเนี่ยผมกดไปเมื่อกี้สาม สอง หนึ่งมันจะมีจังหวะคิดประมาณ สองถึงสาม วิกว่า เครื่องยนต์จะตอบสนองตามคันเร่งเกียร์จะ change ลงมาจะ shift down ลงมาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีชาร์จอย่างผมเนี่ยตอนนี้วิ่งลอยๆสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงลอง kick down อีกรอบหนึ่ง สอง สามเห็นไหมมันจะประมาณ สองถึงสาม วิอะครับแล้วมันจะดึงดึงอัตราเร่งเนี่ยมาให้เห็นเลย ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่รู้สึกคือ response การตอบสนองคันเร่งอะ เวลาเรากดคันเร่งลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความ delay อยู่ นิดๆเล็กๆแต่ถ้า delay ตรงนั้นหายไปเนี่ยคือพอหลังจากผ่านจุดที่ delay เนี่ย อัตราเร่งเครื่อง มีให้อย่างเหลือเฟือเลยอัตราเร่ง HS เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีต้องทำได้ดีในมุมนั้นแต่คุณอาจจะต้องต้องเผื่อใจในการนับสมมติเนี่ยผมอยู่สามสิบ ความเร็วตอนนี้สามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมรถว่างการจราจรว่างลองกด kick down ครับหนึ่ง สอง สาม พอสามหนึ่ง คือมันจะมี delay ประมาณสามวิอะถ้านับง่ายๆครับสองถึงสามวิเนี่ยแต่พอมาแล้วเนี่ย จะถาโถมเข้ามาเลยถือว่า ในเรื่องของอัตราเร่ง response การตอบสนองเนี่ยที่มี delay เนี่ยเป็นจุดเสียนิดนึงของเจ้า เอช เอส ในรุ่น เครื่องยนต์ ไอ ซี อี ธรรมดา แต่ในเรื่องของกำลัง ทำได้ดีกับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตัน นี้ใช้แบบเหลือเฟือเลยครับ เกียร์ ในขณะที่ขับเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนไวพอใช้ แต่ในช่วงต้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ response ในการเปลี่ยนจะช้านิดนึง มันอาจจะไม่ค่อยทันใจ เขาอาจจะเซตมาให้นุ่มนวล หรือเปล่าตรงนี้ แต่จากจุดที่บอกครับ ไล่ลองขับมาแล้วเนี่ยความนุ่มนวลช่วงล่างทำได้ดีพอใช้อ่ะในมุมของช่วงล่างทำได้ดีพอใช้ ผมก็จะให้ประมาณช่วงล่างเนี่ยน่าจะประมาณเอ่อสักสักสัก เจ็ดจุดห้าถึงแปดนะประมาณนั้น แต่ถ้าเครื่องเนี่ย อัตราเร่งเครื่องเนี่ยผมผมให้เก้าเลยสำหรับเครื่องขนาดนี้ แต่เพียงแต่ว่า response ไม่มี delay เยอะไปนิดนึงนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ถ้าแบ่งแยกคะแนนมาเนี่ยผมว่าจะให้ต่ำนิดนึงก็คือเรื่องของเบรกดิสเบรกสี่ล้อ เมื่อรองรับน้ำหนักของตัวรถแบบไซส์ เอส ยู วี กับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าเนี่ย ผมว่าเบรกของเจ้า เอช เอส เนี่ย ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าในการใช้งานนะครับเวลาผมขับเนี่ยผมกดเบรกปุ๊บมันดึงอ่ะแต่แบบ มันยังมันยังรู้สึกแบบ ไหลๆอยู่นิดๆอ่ะมันไม่ค่อยมันมันความมั่นใจมันยังไม่ได้ ชัดเจนเท่าไหร่อ่ะโดยเฉพาะการขับขี่ในเมืองนะบางครั้งรู้สึกว่า เบรกมันมัน มันต้อง control แรง มากหรือ ระยะในการหยุดเนี่ยให้มั่นใจอ่ะ ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับในเรื่องของระบบเบรกนะแต่ถามว่าหยุดไหมหยุดหยุดถ้ากระแทกคันเร่งกระแทกเบรกลงไปแรงๆเนี่ยหยุดแต่เนี่ยแบบ ต้องการให้มั่นใจให้แบบตอบสนองว่าเอ้ยกดแล้วต้องการหยุดตรงนี้นะรู้สึกมันขอแถมอีกนิดนึงนั่นแหละฮะเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่จะรู้สึกว่าเจ้าระบบเบรกเนี่ยคะแนนถ้าเป็นมาตรามิเตอร์ผมอาจจะให้ระบบเบรกเนี่ยคะแนนอยู่ประมาณแค่ แค่ประมาณ ประมาณหกอะได้แค่หกอะถือว่าทำได้ไม่ถูกใจเท่าไหร่กับระบบเบรกที่ติดตัวเจ้า mg HS ในคันนี้อ่ะเวลาหมดครับ วันนี้กับการทดสอบ mg HS ในรุ่นรองท็อปกับราคาค่าตัว หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ แต่ก็ต้องบอกว่าในความแรงความทันใจเนี่ยมันแลกมาด้วย อัตราสิ้นเปลืองที่อยู่ในระดับประมาณสัก เก้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าก็อาจจะไม่ได้ทำโดดเด่นในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะฮะในเรื่องนี้อ่ะเวลาหมดแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับฝากครับชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเซฟพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับผมกับรายการลองขับ by เอ กิติศักดิ์ต้องไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ